ถึงแล้วนะครับชะอำชะอำชะอำ วันนี้เรามาที่ชะอำนะครับมา ลงเรือไตรามนะครับวันนี้ มากับพี่ต้องพี่ต้นพี่ตูน พี่สารแล้วก็ เฮียจุนครับมากันหลายคนวันนี้ happy happy ตอนนี้กำลังรอเลิกงามยามดีก่อนนะครับรอน้ำมันก่อนไปซื้อน้ำมันมาเติม
อ๋อเขามาถ่ายรูปกัน
มันไม่นิ่งกัน
ช่วยเรียกตีมาด้วย
อ่ะพี่วันนี้
อ่า
เรากินข้าวเย็นกันมืดไปหน่อย
กับข้าวนี่เรามี แกงส้มผักรวมนะครับกับกุ้ง
โอเค
ส่วนอันนี้แกงเทโพนะครับ
ก็เดี๋ยวไปไอพี่ตูน
อันนี้ปลา
ปลาทอด
มีผัดหน่อไม้ปลาทอดเนี่ย
โอเค โอเค
ข้าวในเรือนะครับอันนี้
ครับ วันนี้เรากินข้าวเย็นมืดไปนิดนึงก่อนจะเข้าหมายดอนจัมโบ้ไปตกหมึกกันนะครับตอนนี้ต้องกินข้าวก่อน
ครับผม
กองทัพต้องเดินด้วยท้องนอน
ครับผมครับ
พี่ต้นกำลัง <laughs> พี่ต้นกินข้าวมานี่นี่นี่โอเคพี่ต้นกำลังเติมหัวเชื้อก่อน เดี๋ยวจะตกหมึกไม่ค่อยได้ป่ะนี่นี่นี่โหเมนูหลากหลายนะครับนี่แกงส้ม อ่าสายทำใช่ไหม นี่แกง
แม่ใสครับแม่ใส
โอ้แม่สายทำโอ้โหครับ
แม่ใสทำให้
หลากหลายครับกินข้าวก่อนกองทัพต้องเดินด้วยท้อง กินข้าวด้วยกันนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวครับเขามาสัมปทานก่อนเราเรามาช้าเพียงก้าวเดียว เขายึดพื้นที่แล้วเราต้องค้นหาอ่าอ่าอ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ที่ใหม่
กินแล้วห้ามลุก กินแล้วห้ามลุก
ถึงจะตัวเล็กตัวน้อยก็หมึกนะคะกำลังเข้าแล้วกำลังเข้าหมึกไซส์เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้ว โอเคสวยพี่โอ้โหไซส์ใหญ่ เริ่มจับบ้างแล้วครับ โอ้โหดูดิเนี่ย
ไหนต้องไหนแป้งเถอะเราใส่กระบะอย่างเดียว
โอ้โหกระบะกระบะกระบะเดี๋ยวหากระบะก่อน ว้าวโอ้โหแตกกระจายสวยงาม มาลุ้นดูครับว่าจะได้ตั้งกี่ตัว เฮ้ยพอได้แหม ว้าว โอ้ย ยี่สิบโลก็ได้อยู่ตอนนี้ก็ห้าทุ่มแล้วนะครับหมึกค่อยๆจับครับเพราะว่า น้ำยังแรงอยู่ จะครอบประมาณเที่ยงคืนครับเดี๋ยวก็ ถ้าได้ก็วิ่งเข้าหมายก็ประมาณสี่ทุ่มตอนนี้หมึก ไม่จับน้ำแรงนอนได้นอนก่อนนะเฝ้าสามคันซ้อนแล้วไม่จับเลย พบกันทีตอนตีสี่นะครับ พระอาทิตย์ยามเช้าสวยงามเสมอนะครับ
ได้
เข้าหมายแรกกันครับเช้านี้ ที่ชะอำ เห็นไหม มันยุบยุบ โชว์เข้าให้โชว์เข้าให้โชว์เข้าให้พอแล้วเอาเหียอัดเลย เอาเอา ปึ๊บเออพอแล้วคันว่าหมุนอย่างเดียวเขาเนี่ยหมุนอย่างเดียวไม่ต้องไม่ต้องวัดแล้วหมุนอัดหมุนอัดโยกหมุนอัดโยก เออนี่นะครับ เฮีย เฮียจุนนะครับได้ออกกำลังกายตอนเช้า อัดยาถึงแล้วเก๋าครับเก๋าตัวแรกเก๋าโอ้ยกเลยอะ ไปทางโน้นเออไปยกไปว้าบเดี๋ยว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  เออ ตัวแรกนะครับเก๋า เก๋าที่นี่ที่โอเคสุดยอดเทียใช้ได้ มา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 
เอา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 
เนี่ยครับ
หย่อนให้หย่อนเราไม่ต้องตีหย่อน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าของใหญ่ของใหญ่ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เรียกลูกหมูเปล่าวะ ใหญ่
กระเบน
ฮะ
ฮะ
กระเบน
บ้า
กระเบนเหรอ เนี่ยเบนเบนกระเบนกระเบน
โอ้มันอัดไอ้เบนไม่ไปเลยไม่ให้วิ่งเลยอ่ะ
โอ้โห
ไอ้เบนวิ่งไม่ได้อ่ะ
โอ้กระเบนครับกระเบนกระเบน เดี๋ยว รอตะขอค่ะ
เหี้ยไอ้เบนไม่วิ่งเลยสัตว์ไอ้เบนบอกไปไม่ได้เลยเหี้ย
อ่ามามามา <laughs> นี่นะครับกระเบน เราถอยก่อนเราถอยก่อน
ระวังนะระวังนะ
ระวังหางมันนะครับหลบหลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อย หางกระเบนเนี่ยมาแล้วมาแววมาแวว นี่ กระเบนนะครับ เดิน ยอดสุดยอด เดี๋ยวรอลุ้นรอลุ้น จิบกาแฟเช้าก่อนนะครับเช้าแล้วจิบกาแฟก่อน อันนี้เป็นไงบ้างพี่พอได้กี่ตัว
หมายนี้เขาเรียกหมายอัมพฤกษ์อัมพาตครับ
<laughs> เอาก็ยังดีได้กระเบนนะ
กินมันชนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
แล้วก็สากพอ <laughs>
เพราะเราสังเกตเนี่ยน่าจะประมาณ
ย้ายหมายก่อนครับ หมายนี้ได้
น่าจะตัวไปวัดไป
กระเบน ได้สากได้เก๋าครับ ยังอยู่ใช่ไหมพี่สาร อ่ายังไม่รู้ปลานั้นน่าจะเป็นดีซีครับ มารอลุ้นกันนะครับ มาทางนี้แล้ว อุ้ยคันนกก็กินด้วยโอ้โหซ้อนซ้อนซ้อนช่วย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 ไต่ลามด้วย อ่าพี่สารพี่สารไปพี่สารไปลุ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  โอ้โหสองคันซ้อนสองคันซ้อนตอนนี้เดี๋ยว รอลุ้นตัวใกล้ๆก่อน
เข้าได้ต้องออกได้
เออมันเข้าได้มันต้องออกมาได้ดิ อ่าลุ้นคันนี้ก่อน จริงๆอยากขึ้นไปข้างบนยังไม่ต้องหรอกอยู่ข้างล่างนี่แหละ เอ้ยของพี่สารมาก่อนแล้วเหรอ เดี๋ยวนะโอ้ย
ยกจับยกยกเร็วเลย
ยกปั๊บโอ้โหนี่ นี่เขาเรียกปลาอะไรเนี่ยพี่
ตายกู
โอ้โหไม่เคยไม่เคยเห็นอะ โอ้โห กินที่หลังขึ้นก่อน ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมารอลุ้นอีซีตัวนี้ โอ้นี่โชว์ตัวแล้วเผยโฉมแล้ว สายหกสายเจ็ดนะพี่ซีตัวนี้ เออนี่นี่นี่
เกี่ยวพี่แบงค์เกี่ยว
นี่
ดึง
มาขึ้นมาแล้วอินซี ว้าวนี่ของแท้ของแท้นะครับนี่ของแท้ โอ้โหที่สองตัวซ้อนเลยกินพร้อมกันเลย
โดนอะไรวะตะข่ายมาหาอวนเหรอ
เฮ้ยตัวมันมีตำหนิ
อวนอวน
อ๋อโดนอวน ครับชึบเซ็นเซอร์นิดหน่อย ปุ้งอ่าโอเคเรียบร้อย อ่า
อันนี้อะไรกินอะไรราม
โหย ไม่ไม่มันโค้งคำนับเลยนะพี่ต้องวูบไปเลยอ่ะนะ ไปแล้วน่าจะเบนครับตัวนี้ นี่มันต้องเจอสายโหดแบบ <laughs> ไต่ลาม <laughs> นี่สายโหด
ทำไมตรงนี้มีเบน
เดี๋ยวแล่ไปเลยนะพี่ตูนทำไปเลยนะ
นะครับ ขอให้เป็นเบนไปเลยไปสองตัว ตัวแรกมาแล้วต้องสายตัวนี้เป็นรุ่นน้องมาเออไม่ใช่แล้วไอ้นี่
ใหญ่
ซอยใหญ่โอ้ยโอ้นี่ของแท้ของแท้ซอยใหญ่นะครับ สุดยอดจริงๆ อะไรอะไรมีอะไรอ๋อโอ้โหพี่ตองอีกแล้วโอ้ยคันนี้ตัวอะไรเดี๋ยวมามามาลุ้นก่อนมามามากินพร้อมกันสองคัน เอาเอาขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว เบนแล้วเหรอเบนก็มาอะไรได้หมด โอ้แรงมันเยอะจริง ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ถึงแล้ว โอ้โหแวบๆมาแล้วเบนครับโอ้โหขาวโพลนเลยโอ้โห เนี่ย สองตัวแล้วก็เบนโอ้โห ถ้าใครแบบ กำลังไม่ดีนะครับโอ้โหดูหางมันดูหางมัน อันตรายนะกระเบนคือเวลานั้นเราต้องระวังระวังหางนะครับ อันตราย เฉาะด้วยไตรลามชวาบนี่ โอ้โหเฮ้ยลบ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 อันตรายอันตราย แน่นอนจริงๆไหนพี่ต้นไหนดูที่ผมไม่เคยดูไอ้ sounder sounder ครับสักทีเลยนะมันเป็นยังไง อธิบายหน่อย
ก็เนี่ยฝูงพวกฝูงปลา
อ่ะ อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยจิ๊บจิ๊บเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้นี่ฝูงปลาเล็กแค่นี้ระดับอะไร
อ่าเขาเขาก็บอกระดับ
อ๋อ
ความลึก
อ๋อมีระดับความลึก
สิบสี่เมตรเนี่ยพวกเนี้ยครับ
อืม อ๋อ
เดี๋ยวพวกเนี้ยก็พวกเชื้อปลา
อ๋อ
นี่ห่าง
เชื่อปลา
ไม่จริง
โอ้โห
เออ
เหรอ
เออแจ๋ว
อ๋อจริง ไอ้อย่างงี้
เนี่ยเชื้อเชื้อปลาเนี่ยเชื้อปลา
เหรอ ไอ้อย่างงี้ใช่หมดเลยเหรอเชื่อป่ะนะ
ใช่เชื้อปลาปลาเล็ก
อืมเอาเราลองดูไอ้นี่คืออะไร
อันนี้ก็คือ จี พี เอส ก็
อ๋อตัวนี้ จี พีเอส
ใช่
เดินเรือ
ใช่จุดหมาย
อ๋อ
อ่าเห็นป่ะบอกแล้วกินแล้วเห็นไหมบอกเชื้อปลาเล็ก
ไหน โอ้ยปลา มีจุดได้ปลาเล็กนะมีเชื้อปลาเล็ก
เออมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไหน ไหนตรงไหนเนี่ย
เนี่ยนี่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 กำลังมา
อ๋ออ๋อนี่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 เชื้อปลาเล็กเหรอเนี่ย
ใช่
โอ้โห เออแน่นอนจริงอะ พิกัดอะไรเนี่ยสิบสี่จุดหนึ่งนั่นคืออะไร
ตัวไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยสิบสี่
สิบสี่เมตรครับเนี่ย
อ๋อความลึกความลึก
ใช่ความลึกสิบสี่เมตร
เอ่อความลึกสิบสี่เมตร
นะ
โอเคโหนี่ความรู้ใหม่ นี่ครับเมนูอาหารว่าง ปลาคลื่นพลาดนะครับ หรือกระต่ายขูดเนี่ยครับโอ้โหมีทั้ง burn มีทั้งอ่าซา
น่องนะไตเนื้อน่องอ่ะ
มีทั้งสดครับ สวยงามตามท้องเรื่อง
บอกนะว่าจะชอบไปที่หกอย่างนั่งหนัง
นี่เราต้อง
แปดสิบ
ต้องเอาแบบ burn นี่กับชิม
เหรอ เขาไปดูโฉมก่อน
burn มันก็ยังสดอยู่อ๋อตัวนี้อ๋อไอ้นี่
ฮะ
จิ้มวาซาบิและนี่ด้วยป่ะ
ได้ได้หมดเลย
โอเครวมรวม
ไก่
โอ้ชิ้นเบลอเลย เนื้อแม่งจ่องเลย คนเราก็ต้องมา ไหนลองแบบสดๆดูดิ เนี่ยเดี๋ยวดูแบบดูแบบสดๆนะตรงนี้ เนี่ยสดๆเลยปัก ไม่ไม่ไอ้เนี่ยเขาคล้ายๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยโทษโทษโทษ
ไม่เป็นไรครับ โอ้ยตามนู่น
เดี๋ยวเดี๋ยววาซาวาซาบิก่อน ปลาขึ้นคาดครับกระต่ายคูด เราดู นุ่มละลายในปาก ได้รสอูมามิสุดยอดครับ นี่ ปลาทะเลของจริง
ได้
อาการออก
เนี่ยเขามีที่เกี่ยวมาให้แล้ว
อันนี้เอาเอาโยโยจอแฟชั่นใหม่เขาเขารู้ทันทีเลยเป็นนักตกปลา ไหน โอ้นี่นี่นี่ช้อนป๊อกช้อนป๊อก โอ้นี่ก็ไม่ป๊อกแล้วป๊อกเก้า
ผู้ใดเอาครีมมาหมด
เก่าดิ
ปลาอะไรปลาเก๋า
ไปหลามใจสาม
เก๋า
โอ้สองได้เว้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาสวิงนะมันรุดนะ
จับใส่หน้ายกขึ้นเลยมันจะหลุดตรงลีลานั่นแหละ
โอ้โห เก๋าโคตรเก๋าอ่ะ โอ้โหเก๋าใหญ่จริง เก๋าใหญ่เก๋าใหญ่ ครีมครีม เฮ้ยมันดูอีกตัวนึงเดี๋ยวเอาเก๋าไปเก็บก่อน
ว่า
เอาพิสารไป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 เดี๋ยวผมเอาเก๋าไปเก็บตัวนี้ก่อน เก๋าเก๋าเก๋าเก็บเก๋าก่อน เร็วๆไปอาดตัวหาอีกตัวนึงกำลังกินอีกเคี้ยเปิดเปิดล้างให้หน่อย ให้ดูปลากำลังกิน พิสารกำลังอาดน่าจะเป็นไอ้ ข้ามมันไม่เป็นไอ้ช็อตกันนั่นเอาเก๋าเข้าเก็บหลังเราปิดโชะเนี่ย ไปเราไปดูต่อ
ให้ทำลายเหยื่อให้ใกล้หมดก่อน
เอาละ เก็บเก๋าเสร็จแล้ว ดูดิมันเป็นอะไร อุ้ยหัว
ระวังกดนะ
กดยักษ์
ไอ้สร้อย เหมือนไอ้สร้อย
คิดได้ออกเลยอ่ะ มันเกย
เอาเกยไว้เอาเกยไว้ เอาสร้อยไปด้วย
โอ้ยเกยใหญ่เกยใหญ่เกยใหญ่
สวิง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 
เฮ้ยพี่แรกโอ้ยกินซ้อนอีกแล้ว อ๋อเก็บอังเกยขึ้นมาก่อน แล้วแล้ว ไต่ลามสับต่อ อันนี้ครีมครีม มามา
คันผมครับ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 
โหเกยใหญ่ พิศวัต
เออก็ไม่นอน
เกยใหญ่เกยใหญ่โอ้ยอ้วอีกแล้วโอ้โห ลูกจันฉาโอ้โหนี่ ไว้กระแทกด้วย ขาดครับไม่เป็นไร เอาเอาเอา เอา
ไปเหรอนะ หมายแตกแล้วไอ้เบิร์ดทำปลาหมายแตกแล้ว
เอาเกยเก็บก่อน
ก็เบ้อมึงอยู่เฉยๆก็ดีแล้ว
นี่ พี่ครีม เกยโอ้โหเกยใหญ่
เออแม่งเตะขาเลย
โอ้โหนี่
ล้มเลยกู
นี่เก็บก่อนเก็บก่อนเกยใหญ่เกยอย่าอย่าดิ้นอย่าดิ้นลูก เจ็บปาก ดิ้นบนได้แต่อย่าดิ้นลงน้ำ นี่ โอ้เนี่ยเกยใหญ่ครับน่าจะประมาณไซส์ประมาณ ห้าถึงหกโล เฮีย ลุกขึ้น โอ้โห เดี๋ยวเกยใหญ่อะเกยยังเกย โอเคปิดชุบ อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
ถ้าหลุดนี่ตีเลยนะ
พี่ลาพี่ลาบอกว่าถ้าพี่ต้องอัดหลุดโดนตีแน่งานนี้
วันนอนเรียกวัน
คาดว่าเป็นอะไรพี่ต้อง อ๋อเกยนะครับเกยใหญ่ โอ้ย ของดีโอท็อปอาจเป็นช่อนก็ได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ แล้วแล้วก็ โชว์ตัว
ปลาอะไรต้องซักเกอร์เหรอ
<laughs> สเกอร์
อะไรต้อง
เฮ้ย
มีขมิบด้วย
เฮ้ย
มีขมิบสู้มือด้วย
พอมาพอ
ถ่ายรอบนี่ไป ปลาอยู่ไหนวะ โอ้โหตัวใหญ่มากคุณชาใจเย็นพี่ใจเย็น นานมาแล้วมาแล้วเฮ้ยอะไร อ๋อเกยใหญ่โอ้ย โอ้ย ระวังระวังโอ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ปลาเนี่ยปลาไปเลยครับ
นี่เผลอปลาไปเก็บแป๊บเดียวไอ้หลามนี่แล้ว เอ้ามันได้กินอีกแล้วโอ้ยตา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 ย
โอ้โหคัน
เดี๋ยวเอาไว้หลามไปเก็บก่อน
ติดตั้งตัวไหมครับ
มา หลามไปเก็บก่อนเดี๋ยวมาเก็บบังเกยต่อเราแผนกเก็บเสบียง นี่ เราแผนกเก็บเสบียง เฮียเอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเปียวนุดก่อน เราแผนกเก็บเสบียงครับ
มึงก็แดก
ไหน
ดี
เกยเกย
ไอ้กูบอกอยากกระเด้าเหยื่อแม่งไม่ฟัง
เบาครับเบาครับกลางตัว
ไหนร้านเอาครีมครีมเก็บปลาหน่อย เป็นไงวะไอ้นี่หนีบได้ปะ
ตะกินเหยื่อแม่งกระเด้าเหยื่อกู
ต้องมันขึ้นมาก็บุญแล้ว
เออ
สรุปปลาตัวนี้เป็นโมฆะใช่ไหม
โอ้โหอ่างเกยเฮ้ยไซส์เท่ากันเลยตัวตะกี้เนี่ยตัวเนี้ย
ตั้งจังหวะมันจะหนีแล้วพี่ไปสวนใช่ไหม
วางไว้ก่อน ผมจับดีๆก่อน ไม่เป็นไรมาผมจับเลย มา
มันตอดแล้วมันกำลังจะไปเบ็ดกูบอก
โอ้ โห อ่างเกยใหญ่ พี่น้องครับ เก็บก่อน เราแผนกเก็บเสบียงโอ้โหแต่ละตัวอ้าวเฮียเขาได้เปิดได้ เปิดเลย โอ้ทั้งหลามทั้งเกย ชุบพี่หลามขึ้นไป ชุบโอ้โห สวยงามตามท้องเรื่อง แน่นอนจริงๆมันกินแบบไม่บรรยะบรรยัง
ฟิตตั้งแต่เมื่อคืน
หลับตั้งแต่เมื่อคืน
ไม่รู้แค้นอะไรกันมา
มันยืนดูอะเบิร์ตเช้าอ่ะน้ำเช้าอ่ะเราก็กะอัดปลาเต็มที่
โอ้โหนี่ถูกการเบี่ยงเบน
ปลา
กระเดาเยอะ
ถึงเออทุกคันอ่ะตึ๊ด บอกว่าไอ้เหี้ยเอาอีกแล้วปลากระเด้าเหยื่อเดินทางแล้วไกลดูปลากระเด้าเหยื่อ
<laughs> นี่เป็นการวิเคราะห์ของ เราต้องเก็บอาการพี่ต้อง
กัดกรามบ้วงๆเลย
พี่จ๋าพี่เอาหัวคิ้วหรือจมูก
พี่ไม่ต้องมาทำตามผมทุกอย่างหรอกพี่
สองผู้ยิ่งใหญ่
กูบอกแล้วก็มาหมายนี้มาเลยทีนี้ก็จบแล้วจะมาไว้สุดท้ายอีกทำไม มาหมายที่ตั้งแต่แรกก็จบแล้วเกมด้วยโอ้โห
มันเป็นกลยุทธ์
พาไปไกลไปดูอะไรดูลิงดูอะไรนู่น
พานั่งเรือเล่น
ไปนะก็เนี่ยพอขึ้นลมดีผมไม่พาเข้าไป
เออ
พอพาไปปลาไม่กินเนี่ย
นะ บอกลูกน้องบอกคนในทีมหมดบอกเดี๋ยวให้ดูปลากินหลุมท้ายลามมาไว้ท้าย
ไม่ได้
ให้ตื่นเต้นหน่อย
ทุกทีแหละไม่ต้องอ่ะเป็นแบบนี้แหละไปหลุมได้
มีการแย่งกันแล้ว
คนอื่นเข้ามาปลากินน้ำเช้าพี่ต้องมาปลากินน้ำเย็น
คอยดูคอยสังเกตอาการดูปลายคัน
เอาดิไม่ต้องอายหรอก
เออไม่ต้องอายหรอก
ว่าคู่นี้ต้องใส่เสื้อชูชีพกันบ้างแล้วแหละ
เดี๋ยวเปิดเบรกให้มึงอ่ะ
ใจบุญสุนทานขึ้น
อ่างั้นเราเปิดเบรกให้
จะแดมตกที่ใช้ไอ้นี่เหรอที่ไอ้เก๋ากินรวดเลยอ่ะ ที่ขึ้นโตๆอ่ะ
โหพี่มากี่ทริปอะผมจะจำได้ทุกทริปไหมเนี่ย
แต่นั้นมันหมายในไหม
พูดเสียงดัง ไอ้ไอ้ไอ้เอาแล้วเอาแล้วมีอาการ มีอาการ
มาสองคนนี้ไม่รู้
โอ้สองเท่าผู้ยิ่งใหญ่กำลังแย่งวัดปลากัน จริง
เอา
ไม่ตัวของแท้ของแท้ของแท้
เอ อ ต้องอย่างนี้ หันหลังปุ๊บเห็นป่ะ
นี่มันต้องแบบนี้อีกทีนึงตอกย้ำเพื่อความมั่นใจ อ่ะ
หลามอ่ะ
ผัดสองผัดสอง
มันส่งอย่างเงี้ยโคตรตัวเป็นหลามเลย
หลามก็เอาขึ้นมาพี่
เขา
เอาอีกแล้วเอาเก๋าขึ้นมาก่อน เก๋าเก๋าเก๋า
อ๋อเอาคันพิศาจมา
จะมีช่วยไหนอ่ะ กินด้วยนี่
อย่าอุ้ยไปใจคอ
ไม่ตักเหรอ
เอาว้าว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 เก๋าเก๋าโหเก๋าเก๋าคู่
ขายผม
เฮ้ยเก๋าคู่เก๋าคู่
นี่เฮีย
อีกแล้วโอ้โหเฮ้ยชุลมุนชุดเก็บหยิบคันอยู่มันปลดครีมปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยจะดิ้นลูก
เอาหน่อยนะเจ็บ อย่างเลยเว้ยเห็นนะ
อีกตัวนึงมาทางโน้น พี่ต้องลากทางนั้นมา หน่วยเก็บเสบียง เก่ามา เฮียได้มาสามตัว เดี๋ยววางไว้ก่อนเก็บทีเดียว อย่าดิ้นลูก มามา เราหน่วยเสบียง เปิดฝา ทั้งเก๋าทั้งสาก ไม่เล็กนะครับ โอ้โหปิดชุบปลาได้ถ่ายเฮียหลีสักทีเลยต้องขออนุญาตถ่ายหน่อยแล้วเฮ้ยดูปลาเขาอาจจะไซส์ยี่สิบ up ขึ้นมาแล้วอุ้ยอุ้ยว้ายไม่มีอะไรหนักตะกัว เฮียอาจปลาแล้ว ไซส์น้ำไม่น่าจะต่ำอ่ะยี่สิบโลไหนขอดูเฮียยกขึ้นมาเลย โอ้โหนี่ไม่น่าจะต่ำกว่ายี่สิบโลโอ้โหขึ้นมาแล้ว นี่ดูตะกั่วครึ่งกิโลปลาสองขีด โอเคสวยงามตามท้องเรื่อง ตะกี้ช่วงนาทีทองแบบชุลมุนวุ่นวายมากแล้วครับทั้งสากทั้งโอ้สารพัดปลาเลยเก็บปลาแทบไม่ทันแล้วตอนนี้นาทีทองเริ่มเริ่มเงียบแล้วเลยต้องต้องมานั่งที่หัวเรือนั่งเล่นก่อนเอ่อก็ตอนนี้ก็ ใกล้แล้วแหละเพราะว่าเย็นแล้วตอนนี้กี่โมงแล้วก็ไม่รู้จะสาม สามโมงได้แล้วเดี๋ยวสักพักคงจะต้องวิ่งเรือเข้าฝั่งแล้วก็โอเคเดี๋ยว อ่าตอนวิ่งเรือเดี๋ยวจะเช็คยอดให้ดูโอ้สุดยอดตอนท้ายนี่ยังเมามัน ตอนนี้กำลังวิ่งเข้าฝั่งนะครับกำลังเก็บข้าวเก็บของกันก่อนแล้วเดี๋ยวสักพักอ่าตอนเรือวิ่งเข้าฝั่งจะเช็คยอดให้ดูนะครับผลงานวันนี้ของเรา อ่าเก็บข้าวเก็บของก่อนนะครับ นี่นะครับพอดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์แล้วนะครับ ไตรามแห่งชาติ ก็โอเค พอได้พอได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแยกปลาแบ่งปลากัน โอ้ ทุลักทุเลหน่อยนะครับกว่าจะขึ้นฝั่งได้ตอนนี้ก็กำลังจัดของขึ้นรถก่อน คงจะต้องขอตัวกลับบ้านก่อนครับวันนี้บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้วไปแล้ว โน่นคิวต่อไปเขากำลังลงเรือต่อ กลับก่อนนะครับกว่าจะถึงกรุงเทพคงมืดนะครับก็ happy ครับวันนี้กลับก่อนนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย